สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ชันทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับผมเอง RUN ZEEDZAD โซเซตนะ โอเคนะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอก อยากจะบอกว่าขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามมามากกว่า เก้าสิบสี่ คน แค่ เก้าสิบสี่ คนนี่ผมก็ว้าวมากแล้วนะ เพราะช่องอื่นที่ผมทำมาเป็นร้อยๆกว่า อี พี เป็นร้อยๆกว่าช่องอะแม่งไม่มีคนติดตามเลยสักคนหนึ่งอะเออผมทำมาแล้วหลายช่องมากทำมาแบบสิบห้าช่องงูเยอะมากเยอะจนผมจำไม่ได้อะจำได้ว่าตอนนั้นมีผู้ติดตามแค่สิบคน สิบคน ใช่สิบคน What the fuck โคตรน้อย แต่นี่เก้าสิบสี่คนอะผมโคตรว้าวเลยตีน What the heck What the heck ดุดนะ ก็เป้าหมายของผมถ้าร้อยหนึ่งแล้ว ผมจะทำอะไรสักอย่างนะฮะ เออ ยังไม่รู้หรอกว่าทำอะไรอะ่ะ แต่อยากให้มันครบร้อย เพราะว่ามันเก้าสิบสี่แล้วไง อีกแป๊บสองแป๊บสามแป๊บสี่แป๊บ มันก็น่าจะร้อยแล้วนะ ผมรออยู่นะผม โอเคนะ อี พี นี้ อี พี บ้าเลยล่ะ มันคลิปแรกปะโถเว้ย คลิปนี้ก็มาบอกแค่นี้แหละ สวัสดีครับ เหงาเว้ย เดี๋ยว อี พี หน้า อี พี แปะเองสิ อยากให้ผมทำอะไรนะคลิปหน้า ก็คอมเมนต์มาได้อยากให้ผมทำเกม หรือว่ามันอร่อยมาก หรือ อะไรก็แล้วแต่ เออผมว่าผมลืม คิว แอนด์ เอ เลย เออ เดี๋ยวผมไปทำนะ ยังไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์เลย ไป let's go บายบายจ้าโอ้ว้าว What the fuck ไปบ๊ายบาย คลิปนี้บอกแค่นี้แหละบายเด้อ